ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kwai Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Mir4 เอาละครับ หลังจากอัปเดตที่ผ่านมาวันที่ 2 เดือน 11 นะครับ มีการอัปเดตระบบใหม่ระบบหนึ่งเข้ามานะครับ ซึ่งเป็นระบบที่ทุกคนคาดหวังว่าเหรียญดาโก้จะราคาขึ้นนะครับ แต่พอถึงเวลาจริงๆแล้วเหรียญดาโก้กลับไม่ขึ้นอย่างที่หวังนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับเราจะมาอธิบายเกี่ยวกับระบบ Staking เบื้องต้นสำหรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับที่ยังไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับระบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักไปด้วยกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งระบบ Staking นี้นะครับจะเป็นระบบเกี่ยวกับการประมูล โดยทางตัวเกมนะครับจะนำเอาไอเทม rare ภายในเกมนะครับจำนวน 100 ชิ้นมาวางจำหน่าย โดยการใช้เหรียญดาโก้เพื่อร่วมประมูลนะครับ ซึ่งซีซั่นที่1เนี่ยนะครับจะมีจำนวนไอเทม Legend 20 ชิ้น Epic 76 ชิ้น แล้วก็ไอเทม rare 4 ชิ้นนะครับ ซึ่งระบบนี้นะครับเพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องล็อกอินผ่าน WEMIX Wallet นะครับอย่าลืมไปสมัครกันนะครับ เงื่อนไขในการเข้าร่วมการประมูลนะครับอย่างที่ 1 เลยนะครับ เพื่อนๆจำเป็นต้องมีขั้นต่ำในกระเป๋า WEMIX นะครับจำนวน 10 ดาโก้เพื่อที่จะสามารถร่วมประมูลได้นะครับ 2 นะครับ เพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องผูก ID WEMIX กับ ID Game Mir4 ไว้ด้วยกันนะครับ 3 นะครับซีซั่นที่ 1 นี้ทางระบบเกมจำกัดผู้เข้าร่วมแค่ 200,000 คนนะครับ เพื่อนๆที่ยังไม่ลงทะเบียนก็รีบๆไปลงนะครับ จะได้ทัน เอาละครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงระบบของ Staking กันเลยดีกว่านะครับ เรื่องแรกนะครับ ระยะเวลาในการประมูลนะครับ จะแบ่งตามความหายากของไอเทมนะครับ อย่างเช่นไอเทม rare นะครับ ระยะเวลาในการประมูลจะอยู่ที่ระยะเวลา 7 วันนะครับ ส่วนไอเทม Epic จะอยู่ที่ระยะเวลา 14 วัน และไอเทมระดับ Legend จะอยู่ที่ระยะเวลา 21 วันนะครับ ซึ่งในระหว่างนี้เพื่อนๆสามารถทำการ Staking เพิ่มเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับ โดยเพื่อนๆจะเสียค่า fee เพียงแค่ครั้งแรกเท่านั้นนะครับ คือเสียภาษีแค่ครั้งแรกในการเข้าร่วม Staking นะครับ แล้วก็ในแต่ละระดับไอเทมนะครับ จะมีขั้นต่ำในการวางเหรียญ Staking นะครับ อย่างเช่น rare อาจจะ 1 เหรียญ Epic อาจจะ 10 เหรียญ แล้วก็ Legend อาจจะ 100 เหรียญนะครับ โดยระบบ Staking นะครับ จะให้ความสำคัญกับคนที่มา Staking คนแรกนะครับ ยกตัวอย่างในคลิปเลยนะครับ คนแรกนะครับ วันที่ 1 มา Staking ไว้จำนวน 100 เหรียญดาโก้นะครับ ต่อมาวันที่ 3 สีม่วงมา Staking จำนวน 100 เหรียญดาโก้เท่ากันนะครับ ส่วนสีแดงนะครับมา Staking วันที่ 6จำนวน 100 ดาโก้เท่ากันนะครับ ซึ่งถ้าหากเรียงตามเนี่ยสีน้ำเงินจะมีโอกาสได้สูงที่สุดนะครับรองลงมาจะเป็นสีม่วง แล้วก็รองลงมาจะเป็นสีแดงนะครับ แต่หลังจากวันที่ 12 นะครับ สีม่วงได้ทำการ Staking เพิ่มอีก 100 นะครับ ก็แปลว่าระยะเวลาของสีม่วงนะครับ ถึงแม้จะน้อยกว่าสีน้ำเงิน แต่มีการเพิ่มจำนวนของเหรียญดาโก้เข้าไปนะครับทำให้โอกาสชนะของสีม่วงมีเพิ่มมากสูงขึ้นนะครับ จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมสีม่วงถึงที่ 1 แล้วก็สีน้ำเงินที่ 2 แล้วก็สีแดงที่ 3 นะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างเกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์ที่จะได้รับนะครับ ยกตัวอย่างหากเพื่อนๆลงไป staking วันเดียวกันนะครับ โดยที่จำนวนไม่เท่ากันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคนแรก 600 เหรียญดาโก้ คนที่ 2 400 เหรียญดาโก้นะครับ อัตราที่จะได้รับไอเทมนะครับ คนแรกจะได้อยู่ที่ 60% และคนที่ 2 จะได้อยู่ที่ 40% นะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าหากคนแรกเข้าไป staking คนเดียวด้วยจำนวนที่ 200 ดาโก้นะครับ และผ่านไปอีก 15 วัน มีคนไป staking ที่จำนวน 250 ดาโก้นะครับ ระบบจะให้ความสำคัญกับคนที่มา staking คนแรกค่อนข้างเยอะนะครับ โดยระบบจะให้ความสำคัญกับคนแรกอยู่ที่อัตรา 60% แล้วก็คนที่ 2 อยู่ที่อัตรา 40% นะครับ แต่ถ้าหากคนที่ 2 เข้ามา staking ในจำนวนที่มากพอนะครับ ระบบจะแบ่งสัดส่วนเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ อาจจะเป็นอยู่ที่ 50 ต่อ 50 หรือว่าคนที่ 2 อาจจะเป็น 60 และคนแรกอาจจะเหลือแค่ 40 นะครับ ซึ่งระบบ staking นะครับ ไม่ได้การันตีเสมอไปนะครับ ว่าคนที่มีเปอร์เซ็นต์สูงสุดจะมีโอกาสได้รับนะครับ เพื่อนๆอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ต่ำสุด แล้วก็เพื่อนๆอาจจะดวงดีในวันนั้นก็ได้นะครับ ก็มีโอกาสได้เป็นเจ้าของไอเทมสุด rare ได้เหมือนกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่ได้รับไอเทมก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เรามาโฟกัสที่การ reward รางวัลของผู้ชนะกันดีกว่านะครับ คือการ staking ของผู้ชนะนะครับ อย่างตัวอย่างนะครับ ผู้ชนะ staking ไป 300 เหรียญได้รับแหวนไปใช่ไหมครับ ส่วน 300 เหรียญดาโก้นั้นนะครับ เขาก็จะเอามาแบ่งให้กับผู้ที่ staking คนอื่นนะครับ โดยจะคิดเปอร์เซ็นต์ตามสัดส่วนไปเรื่อยนะครับ โดยสูตรการคำนวณจะเป็นตามวิดีโอเลยนะครับ ก็คือจำนวนเหรียญทั้งหมดที่ลงไปณรอบนั้นนะครับ หารกับจำนวนเหรียญทั้งหมดลบกับ จำนวนเหรียญของผู้ชนะนะครับ แล้วก็จะแบ่งออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์สำหรับ คนอื่นทุกๆคนเลยนะครับ โดยยิ่งเพื่อนๆนะครับ มีการ staking เหรียญเอาไว้มากนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับการ reward ที่เยอะมากเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอย่างคนแรกนะครับ ที่เขาstaking เหรียญดาโก้ไป 400 เหรียญนะครับ เขาจะได้รับกลับคืนมาเป็น 571 เหรียญนะครับ ซึ่งคนแรกนะครับลงไป 400 เหรียญได้กลับคืนมาตั้ง 171 เหรียญนะครับ ถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับการ staking เหรียญเอาไว้นะครับ แต่ค่อนข้างใช้ระยะเวลานานนิดนึงนะครับ ก็ให้เพื่อนอดทนรอเลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ในการเข้าสู่ระบบ Staking ของเกม Mir4 นะครับ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะรับไอเทม และก็ผลตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้อนะครับ อย่าลืมนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้สมัครก็อย่าลืมไปสมัครนะครับ รับจำกัดเพียงแค่ 200,000 คนเท่านั้นนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเกือบลืมไปเลยนะครับ การ Staking หากเปิดวันไหนนะครับ เราสามารถเข้าไป Staking ล่วงหน้าได้ 48 ชั่วโมงนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกันล่ะ เอาละครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพื่อนๆมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหนสามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสตรีมเมอร์หน่อยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ